สวัสดีครับพี่น้องครับกับช่องคนรักวัวควายครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็นำเสนออีกนะครับน้องพี่น้องครับ ก็มีพี่น้องท่านหลายท่านแล้วล่ะสนใจนะครับโทรมาสอบถามแล้วนะครับเนาะแต่ว่าราคาราคายังบ่ได้กันนะพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นได้ราคายังบ่ได้นะครับเพราะว่าราคาเพิ่นมาสูงแล้วนะพี่น้องเนาะตอนนี้ราคาควายก็ยังก็ยังบ่ทันได้ลงเด้อพี่น้องเนาะก็ยังดีอยู่นะครับราคาก็ยังดีอยู่ผมก็เอามาแพงแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเนาะ เอฟ ซี ท่านที่ท่านสนใจนะครับเนาะสนใจเพิ่นโทรมาสอบถามแล้วล่ะนะครับหลายหลายหลายคนแล้วแต่ว่าราคายังบ่ได้กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ราคาก็เปิดไว้สี่สิบเก้าครับพี่น้องครับสี่สิบเก้าได้พี่น้องเด้อ สี่หมื่นเก้าพัน ก็ต่อรองได้อยู่แต่ว่าก็ต่อรองบ่ได้หลายนะครับต่อรองได้บ่หลายเพราะผมผมส่งเองพี่น้องเด้อผมส่งพร้อมนะครับเนาะ ส่งพร้อมนะครับ เบื้องหน้าเป็นตานะครับเด้อพี่น้องเบื้องหน้าเป็นตานะครับ ผมส่งพร้อมนะพี่น้องเนาะนะครับก็ค่ารถนะครับค่ารถมันแพงนะพี่น้องเนาะน้ำมันมันแพงช่วงนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ ก็ก็ราคาก็ต้อง ก็ต้องสูงอย่างน้อยนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันส่งไกลบางบางเจ้านะครับเนาะ แต่พี่น้องอ่า ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ก็ลดได้หลายอยู่นะครับลดได้หลายอยู่นะครับ เบื้องรอบๆของเราเบื้องหางนะครับเบื้องหางเบื้องหางลงรอบโตเด้อลงรอบโตครับลงรอบโตนะครับพี่น้องครับ นะครับไทยเองแล้วมันคือจังเห็นตัวน้อยเนาะพี่น้องครับนะครับ ก็เลยให้ผู้ซอยเป็นมัดไทยให้เนาะครับ เอาเบื้องรอบหางนะครับเบื้องหางเบื้องขาเบื้องนะครับ รับประกันทุกอย่างได้พี่น้องเด้อรับประกันทุกอย่างนะครับเมื่อครับมื้อนี้ออกเองครับพี่น้องครับมื้อนี้ไทยเองเลยจับเองเลยมื้อนี้ครับ มื้อนี้จับเองนะครับ นะครับพี่น้องครับไปเบื้องรอบๆนะครับเบื้องรอบๆตัว นะครับ พยายามเห็นสีแสงกันนั่นเด้อมันพยายามเห็นเห็นตัวเห็นตัวเห็น ใหญ่มันนั่นสีแสงนะครับ นี่ครับ เอานิ่งแล้วมันนิ่งครับ นะครับสิบสามสิบสี่เดือนครับพี่น้องครับสิบสามสิบสี่เดือนพี่น้องเด้อสูงร้อยยี่สิบสองนะครับสูงร้อยยี่สิบสองนะครับ นะครับกินหญ้าเก่งไม่ต้องหาเลยพี่น้องเด้อมาตอนแรกมาจอยๆเลยพี่น้องเด้อบัดนี้เริ่มอ้วนแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับหญ้าลายเลยพี่น้องผมหญ้าผมลายผมผมว่าผม หญ้าดีก็อยากเอามาเลี้ยงไว้เนาะครับพี่น้องครับ พี่น้องนะครับแบ่งปันไปนะครับเนาะ นะครับ เอาลูกเอาเอาเอา เอาหญ้าพี่น้องเบิ่งเด้อลูกเอา เอาหญ้าเบิ่งเอาหญ้าพี่น้องเบิ่งเอาลูกเอา แข้งขาดีเลยพี่น้องเด้อแข้งขาดีหางใหญ่นะครับยาวแม่นี่ครับยาวไม่ต้องหาเลยเป็นยาวนะครับ นะครับ นะครับเนาะโอ้เนาะ เห็นชัดบ่เห็นชัดบ่เห็นเขายืนดีๆเอายืนสวยๆนะลูก สวยพี่น้องคนเบิ่งแน่ เป็นว่าว่าก็จุ่มตัวน้อยแท้บ่แม่นเด้ครับมันท่านได้เห็นตัวแบบนี้ครับผมไม่ได้จับผมบ่ได้จับให้เบิ่งถ้าจับเบิ่งเห็นว่านี่ครับเขาบ่ได้น้อยเด้พี่น้องเด้อบ่ได้น้อยเด้ครับ บ่ได้น้อยเด้อ ราคาสี่สิบเก้าก็พอไปพอมานะครับเนาะพี่น้องนะต่อรองได้อยู่นะครับถ้าบ่อยู่ไกลผมก็ ผมก็ลดได้หลายอยู่ถ้าบ่อยู่ไกลนะพี่น้องเนาะถ้าบ่อยู่ไกลนะครับถ้าอยู่ไกลก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับถ้ามันมันแพงนะพี่น้องเด้อนะครับ เอาลูกเอาเอาเอาพี่น้องเอาลูกเอา เอานะครับแม่นี่นะครับเนาะสิบสามสิบสี่เดือนนะครับสูงร้อยยี่สิบสองนะครับ ร้อยยี่สิบสองบวกลบนะพี่น้องเด้อร้อยยี่สิบสองบวกลบนะครับ สามสิบสี่เดือนเอาไปเบิ่งแม่ต่อไปแล้วครับ นะครับแม่นี่นะครับแม่นี่ก็เปิดไว้ซ้ำกันนะครับ ชัดเนาะแม่นี่เนาะเสียเนาะนะครับ มามามานะครับพี่น้องครับเอามา ครับเด้อครับเด้อ เอาลูกมาเอานิ่งๆลูกอ่ะ เห็นบ่เห็นบ่มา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  แดดบ่
<chuckles>
อันนี้ไม่ไม่ไม่ ไม่อยากไปก็ได้ไม่อยากให้พี่น้องเห็นชัดๆก็ได้บ่อยากขายเลยอยากเลี้ยง เลี้ยงยาวๆสิลูกนะ เอา ชัดบ่เนาะชัดบ่ครับ ใหญ่ยาวนี่พี่น้องครับยาวคือเอายาวคือกันนั่นไม่เนี่ยอ่างใหญ่นะพี่น้อง อ่างใหญ่ครับอ่างใหญ่ ยาวนะครับเนาะ มึงหางนะครับ มึงหางไงมึงหางไง แดดบ่โอ้แดด เอาอีกเอาอีก แดดไหมมานะครับพี่น้องครับ เบิ่งไปยาวๆครับพี่น้องครับเบิ่งให้ละเอียดนะครับพี่น้องครับเบิ่งให้ละเอียดนะครับ นะครับพี่น้องครับผมถ่ายเห็นแล้วมันสูงหน่อยไหมผมว่า เพิ่นก็ว่าก็ตัวหน่อยแต่ว่าวนบ่หน่อยได้เบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเน้นดูตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อดูตัวจริง นะครับ ดูตัวจริงนะครับดูตัวจริงได้นะครับพี่น้องครับดูตัวจริงได้นะครับเบิ่งหางเด้อเบิ่งหาง ลุกมามาลุกมา อืมเนาะ ไม่อยากไปเลยนะเอาไม่อยากให้จับเลยเลย เอานะครับ โอ้ดินบ่เสมอครับพี่น้องครับ อันนี้มานี่อ่ะ โอ้ยกินเชื่องนี่นี่แต่ว่าเพิ่นนั่นคือยังบ่อยากให้ชายเลี้ยงได้เอามุมนี้เอา
ค่ะ สวยแล้ว
นะครับเอาพี่น้องเบิ่งนะครับ อ่างใหญ่เด้อพี่น้องเด้ออ่างใหญ่แม่นี่พุ่นน่ะ บ่ได้เตรียมมาได้บ่ดูยังกินหญ้านะครับเลี้ยงนะครับกิน หญ้าหลายพี่น้องครับกำลังเหลี่ยมแล้วกำลังเหลี่ยมแล้วนะครับผู้ใดมีหญ้าหลายๆนะครับเอาไปพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผู้ใดหญ้าหลายๆก็เอาไปให้ ซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อท่าน วนมานะครับวนมาให้เบิ่งนะครับ หน้าตาไปหน้าตาไป เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งขา นะครับเบิ่งขาเบิ่งทางเบิ่งขาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเนี่ยนะครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งขาเด้อครับเด้อเบิ่งขานะครับ นี่ไปเบิ่งขานี่ครับเบิ่งขาเด้อเด้อเบิ่งขาเบิ่ง ควนเพิ่นนี่ควนนะครับควนตรงนี้ครับ ควนนะครับ เออควนเกี่ยวมาผิดนะครับเด้อพี่เกี่ยวมาหลังเกี่ยวมาเขาเอิ้นว่าอย่างหางครับท้องนะครับพนังครับท้อง แล้วก็มานี้วันเพิ่นนะครับเพิ่นว่าบ่ตื่นนะครับเพิ่นมาซื้อนี่เพิ่นว่านะครับถ้าตกช่วงบางคนก็ว่า ตื่นง่ายบางคนก็ว่า คนตกช่วงดีเนาะครับโอ้ก็แล้วแต่ผู้ว่าไปเนาะครับเนาะก็แล้วแต่คนมักเพิ่นว่าไปเพิ่นก็ว่าบ่ดีมันดีบ่ตื่นว่าซั่นว่าเลี้ยงง่ายเชื่องว่าซั่นว่าเนาะครับหางนะครับเด้อน้อง หางมันสิออกสีแบบนี้นะครับแดงๆเพราะว่าผิวเพิ่นนะครับเด้อบางหน้าผิวเพิ่นสิออกแดงๆจังซี่ครับนี่นี่ผิวเพิ่นเนาะครับบ่แม่นดอกเด้อพี่น้องเด้อรับประกันอยู่แล้วบ่แม่นดอก เขาจะว่าบ่ได้ดอกเด้อเขาจะว่าเป็นเป็นเป็นผิวจังซี่นะครับผิวเพิ่นนั่น นั่นผิวเพิ่นออกแดงๆ สีแดงๆนะครับต้น สีเพิ่นเพิ่นตกมาก็ฮู้แล้วนี่ครับ แดงๆนี่หัวเพิ่นออกแดงๆนี่ครับนี่หัวเพิ่นสีสีออกแดงๆสีนะครับ เอาเบิ่งละเอียดไป ละเอียดไปนะครับย่างพี่น้องเบิ่งเอาลงมาเอา ย่างจักหน่อยจักนาทีแล้ว ฮะ
หกนาที
หกนาทีนะครับหกนาทีแล้วเนาะนะครับเปิดไปสี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับต่อรองได้นะครับระยะทางไกลๆกับเบิ้งกัน ก็ว่ากันนะครับเนาะพี่น้องครับ เอามาดูว่าชัดพอนะครับเนาะถ่ายยังเว้นนี่แหละ ก็ที่เปิดแบงค์ให้พี่น้องรถต่อรองหลายๆอยู่เพราะว่าบางเทีก็ยากพี่น้องเฮ้ยบ่ไม่ขั้นไว้โดนก็ บางเทีก็ก็ยากเนี่ย นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเอาหันมา เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เป็นสนิทก่อนนะครับเนาะพี่น้องครับเห็นบ่เนาะพี่น้องหัวเหลี่ยมๆนี่ละหัวล้านนี่แหละครับเนาะคนรักควายเราเจ้าของช่องนะครับเนาะรับประกันได้พองเด้อรับรับประกันทุกอย่างเพราะว่าเจ้าของช่องเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เป็นสนิทก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งลุกไปหาเจ้าของมาเรียกลูกหลานเอ้ยเอาผู้เดินมากับเฝ้าโทรมานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ